สนับสนุนโดยเคลล็อก เบงเบงไว้ โอวัลตินสมาร์ท
เสียงเพลงพา Kidzaaa
มาพบกับโชว์ต่อไปของเราเรียกว่าเป็นโชว์อินเตอร์ import โดยตรงมาจากอังกฤษเลยนะครับ Ladies and gentlemen, please give a warm welcome to Alexa.
You remember dancing? Huh? Come on, baby. You're really good at dancing, aren't you? Yeah? Sayor? It's called Sayor. Sayor?
สายโย ไม่ใช่สายโยกนะครับ คุณพ่อเขาบอกว่าสายย่อนะครับผม เริ่มต้นสายย่อกันแล้ว เรียกได้ว่าย่อกันทั้งห้องส่งครับ ยกเว้นน้องคนเดียวครับ ไม่ย่อครับผม
พ่อเหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก น่ารักมาก ๆ เลย เป็นคุณพ่อคุณลูกที่ปกติเขาทำอะไรกันครับคุณแม่
แต่วันนี้เขาไม่ทำเลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
เขาไม่ทำเหรอ
แต่ธรรมดาเขาจะสายย่อเก่งมากซ่าโชว์สายย่อหน่อยสิลูก สายย่อนี่ดูพี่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 เออไปไปโอ้โห ซ่า ซ่า ซ่ามาซ่า ซ่ามา มามาพี่มา พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นมา ซ่าเร็วซ่าเร็วพี่มิวสิกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาละครับ เดี๋ยวจะไปตัดสิน แต่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวพี่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ
คุณพ่อคุณแม่คิดว่าไม่ต้องตัดสินดีกว่า เพราะว่าครอบครัวเราอยากจะมาร่วมสนุกกับ Kidzaaa แค่นั้น
ได้ไงขอเสียงปรบมือด้วย เอาอย่างนี้ปีหน้ามาใหม่ได้ไหมครับ
ค่ะได้เลย
ซ้อมแบบว่าให้ไม่เขินเวทีนะแล้วมาใหม่นะ
ค่ะ
อ่ะโอเค ขอเสียงปรบมือให้ครอบครัวสุดน่ารักนี้ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เห็นอเล็กซ่าขี้อายแบบนี้เรามีภาพมายืนยันว่าอเล็กซ่าซ่าสมชื่อจริง ๆ นะครับ
ค่ะที่บ้านน้องก็จะซ่ามากๆเลยค่ะ คือแบบสมองเป็นเด็กอะค่ะ แต่ว่าแบบอยากจะเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เวลาเล่นกับลูกจนเหนื่อยคุณพ่อทำอย่างไรครับ
Thing like older children do. She's very strong. Yeah, sometimes it can be quite tiring to play with her. Oh, when I'm tired, just keep on going, really.
เพราะทุกการเล่นคือพัฒนาการของเขา การเล่นจึงไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะครับ
There's lots of things you can teach the children. You want them to grow up and be good. Enjoy life. Have a nice time.
เป็นยังไงบ้างครับกับโชว์ในวันนี้ครับพี่เปิ้ล
อยากจะบอกว่าวันนี้นะฮะ เราได้เห็น Kidzaaa สายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นอีกหลายคนเลย
ครับ
พวกเราชาว Kidzaaa ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
นี่ ต่อไปขอเชิญครอบครัวพี่ลงเลยครับ อยากถามความคิดเห็นครับพี่ลง หลังจากที่ได้เห็นน้องๆ Kidzaaa Season2 เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่มาเห็นความสามารถของน้องๆในวันนี้
เพราะว่าวันวันหนึ่งได้แต่ดูแต่เด็กคนนี้ <laughs> ก็เลยไม่คิดว่าเอ๊ะโลกนี้ยังมีเด็กเก่งเหมือนพวกนี้อีกเหรอคิดว่าเด็กเก่งสุดก็คือเขาแล้ว
คือคนนี้
คนนี้อ๋อ
แต่จริงๆแล้ว
ยังมีเด็กพวกนี้ที่เก่งกว่าลูกเราเว้ย
แล้วเก่งกว่าเยอะ
แต่โอเคฮะลูก
แต่วันนี้โอเคแล้ว
โอเคนะ
แต่โอเค อยากจะให้พี่ลงนะครับ
ครับ
กับน้องเฟิร์นและน้องแฟรงค์เฟิร์ตช่วยฝากให้กำลังใจสำหรับน้องๆในซีซั่น 2หน่อยครับ
ให้กำลังใจ โอเคให้กำลังใจสำหรับน้องๆนะคะที่จะเข้ามาเป็น Kidzaaa Season2 นะคะพี่ๆเก่งมากๆก็อยากให้น้องๆพกความสามารถมาเยอะไม่ต้องเคอะไม่ต้องเขินค่ะขึ้นมาเวทีนี้แล้วเอาให้เต็มที่เลย
เด็กๆทุกคนมีความสามารถเด็กๆทุกคนน่ารักแม้กระทั่งน้องลูกฝรั่งก็ยังน่ารัก
ใช่
ถึงเขาจะไม่เล่นแต่การแสดงเขาเหมือนกับกำลังเล่นอยู่แต่ปีหน้า
ปีหน้า
อย่าลืมเอาเด็กคนนี้มาให้ได้
แน่นอน
น้องอะไรนะ
น้องจิวิว
น้องอเล็กซ่า
อเล็ก
อ๋อเล็กซ่า
ซ่าและเอาพ่อเขามาด้วย
ครับ
พ่อเขาเล่นดี
แล้วเอายายตุ้ยนุ้ยแม่เขามาด้วย
เอาแม่มาด้วย
เอาพี่สาวเขาด้วยปีหน้านะโอเค
มาโชว์ครอบครัวรวม
ครับ
ท่าทางจะสนุกดี
ครับ
มีอะไรจะฝากไหมพี่แฟรงค์เฟิร์ต
แฟรงค์เฟิร์ตมีไหม
อะไรนะอยากตบลูกลุงเปิ้ลไม่เอา ไม่เอาอย่าทะเลาะกัน
ไม่ทะเลาะ
ไม่เอาไม่เอา
ดีแล้วครับดีแล้วครับ
เอาละครับนี่ก็คือความน่ารักของ Kidzaaa ในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอขอบคุณครอบครัวสุดฮาของเรานะครับพี่รงน้องเฟิร์นและน้องแฟรงค์เฟิร์ต
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับโอนตินสมาร์ทนมรสมอลต์ช็อกโกแลตนั่นเองวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่เวลาเดิมสัปดาห์หน้าบ๊ายบาย
มาเคลื่อนไหวมาออกสเต็ปกันนะ อวดว่าเราเป็นเด็กแข็งแรงสุดซ่า Down up down down up up down down up down down up up down มาขยับกัน มา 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 Kidzaaa ด้วยกัน Kidzaaa
รางวัลของการได้ทำในสิ่งที่รักก็คือความสุขในหัวใจนั่นเอง และสำหรับเด็กซ่าที่มาสร้างความสุขในวันนี้ ก็ได้รับรางวัลจากโอวัลตินสมาร์ทไปด้วยเลยครับ ข่าวดีสำหรับน้องๆ โอกาสทองมาอีกแล้ว อายุ 2-7 ขวบส่งคลิปความสามารถยาวไม่เกิน 2 นาที เพื่อชิงบัตรผ่าน Fast Track เข้าสู่รอบต่อไปของ Kidzaaa ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage Kidzaaa นะครับ เปิดเทอมวันแรกยังซ่าขนาดนี้รับประกันความฮาเสาร์หน้าซ่าแบบทวีคูณแน่นอน เพื่อคุณที่รักทุกท่าน
สวัสดีจ้า
กับ Kidzaaa 1 ทุ่ม
ดูตื้อ
15 นาทีทางช่อง 3 และช่อง
จัสมินจ้า ดูสิมาห้องเพลงสายอีสานละลักจ้าม้วนมวนหลาย
33 ครับ
ยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็น